สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวง Tarot Daily Random กันนะคะ ดูดวงรายวัน Random ดูได้ทุกลัคนาราศีและสำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป Timeless ไม่ได้จำกัดช่วงเวลา มีผลภายใน หนึ่ง วันนับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิป และเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้กันก่อนนะคะ Seven of Cups นะคะ เหตุการณ์ที่ที่คุณเนี่ยจะเจอในวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการเลือกอะค่ะ มันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องเลือกนะคะ เลือกทางเดิน ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน หรือการเงินนะคะ คุณอาจจะต้อง อ่า เหมือนกับใช้การคิดวิเคราะห์ค่อนข้างมากอะค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้หัวใจในการเลือกเส้นทางนั้นๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คุณจะต้องเลือกดีๆเนาะ ซึ่งใช้หัวใจเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เหตุและผลประกอบควบคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดู อุปสรรคนะคะ ที่จะมีผลต่อสถานการณ์ครั้งนี้เนาะ หรืออุปสรรคที่จะเข้ามาในสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ Queen of Cups นะคะ อุปสรรคครั้งนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะคะ ซึ่งอุปสรรคครั้งนี้เนี่ยจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยจะคิดกังวลมากจนเกินไปนะคะ หรือคิดในแง่ลบจนมากเกินไป หรือในอีกทางนึงเนี่ย คุณอาจจะมีอารมณ์ที่เซนซิทีฟนะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยคิดมากต่อการที่คุณอาจจะเลือกหนทางที่คุณจะต้องไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นในเรื่องของความคิดแล้วก็อารมณ์ของคุณนะคะ ที่เป็นอุปสรรคต่อ สถานการณ์ครั้งนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาดูคำแนะนำกันนะคะคำแนะนำสำหรับคุณนะคะ Four of Pentacles นะคะ คุณอาจจะต้องมีความความรู้สึกที่มั่นคงกว่านี้นะคะ มีความรู้สึกในการที่คุณเนี่ยจะ keep อ่า เขาเรียกอะไร keep เป้าหมาย เป้าหมายของคุณนะคะ keep ว่าคุณเนี่ยจะต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นกับเป้าหมายที่คุณเนี่ยต้องการจะเลือกนะคะ กับทางเลือกมากมายที่จะเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้องมีความมั่นคงในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ในสิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ เหมือนกับทำในสิ่งที่คุณมองว่ามันเหมาะสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ในอนาคตกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร The Moon นะคะ ผลลัพธ์ในอนาคตเนาะ ถ้าคุณเนี่ยสามารถจัดการกับอารมณ์ของคุณได้นะคะ คุณก็จะเหมือนกับสิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ มันจะสัมฤทธิ์ผลที่มันเหมาะสมกับตัวคุณน่ะค่ะ มันจะเฉิดฉายออกมาเนาะ ทำให้คุณเนี่ย มีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณไม่ได้นะคะ ยังเลือกไม่ได้เนาะ ยังมีความคิดมากคิดกังวลอยู่เนี่ย แม่หมอฮิปมองว่าสิ่งที่คุณเนี่ย จะมีผลมีผลกระทบต่อคุณน่ะค่ะ ก็คือความเครียดเนาะ ความเครียดความคิดมากนะคะ แล้วอาจจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ คุณอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์ของคุณให้ดีนะคะ คุณอาจจะต้องจัดการอารมณ์ของคุณเนาะ แล้วก็ใช้เหตุและผลในการพิจารณาประกอบด้วยนะคะ จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ